P90 ครับผมมีด้วยกัน4สีเลยวันนี้โอ้โหซีรีส์ตัวนี้นะครับอัตราส่วน1ต่อ1ครับแต่เป็นปืนเด็กที่ปรับแต่งไม่ได้แต่ลายสกินโอ้สวยมากๆคือลายสกินเนี่ยแบบ ปืนผู้ใหญ่ไม่มีนะมีเฉพาะปืนเด็กที่เป็นลายสกินดูฮะ คือมันเป็น แบบเขาเรียกเคลือบไปเลยนะครับเคลือบลายไปเลยนะครับตัวนี้นะครับถอดแมกกาซีนได้นะครับนี่วิธีการถอดแมกกาซีนของตัว P90 ก็คือ กดนะครับด้านขวามือของปืนนะครับกดไปให้จมนะครับกดแบบนี้นะฮะเนี่ยกดไปให้จม แล้วดึงขึ้นมาแล้วก็เอาออกมาครับซึ่งแมกกาซีนเนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือว่าถ้าเราไม่ดึงฝาตรงนี้ลงนะครับถ้าไม่ดึงฝาตรงนี้ลงเนี่ยดึงมาข้างหน้าแล้วเอาลงเนี่ย มันจะใส่กระสุนได้แค่นี้ แค่ที่เราเห็นในนี้ นะครับแต่ถ้าเราเอาลงมาปุ๊บเนี่ยเราจะใส่กระสุนได้จำนวนมากนะครับผมจำนวนมากซึ่งมันมีหน้าที่ไว้สำรองกระสุนเวลาเราใส่เราก็เอาลงก่อนแล้วเราก็กรอกกระสุนไปให้เต็มเลยแล้วก็ยิงไปยิงไปพอกระสุนเริ่มหมดใช่ไหมครับก็เท เทแล้วก็เป่านี้ขึ้นไปดันอย่างนี้นะครับเพื่อให้กระสุนเนี่ยมันเรียงลงไปในช่องตรงนี้นะครับเราก็ให้มันยิงออกไปเลยนะเวลาเราใส่แมกกาซีนคืนก็คือเราใส่เข้าไปอย่างนี้ ต้องเล็งที่ข้างหน้าก่อนนะครับไม่ได้ใส่ที่ไปเงี้ยเล็งที่ข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องเอาขึ้นจากตรงล็อกตรงนี้ครับนี่เห็นตรงนี้นะฮะเนี่ยมันจะขึ้นจากล็อกตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็กดลงแค่นี้ จริงๆไม่จำเป็นต้องเอาออกมาเลยนะครับเพราะเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้เราก็เอาตรงนี้ดันลงไปก่อนนะครับแล้วก็กรอกกระสุนลงไปนะครับแล้วก็ พอกรอกลงไปเต็มแล้วก็ปิดฝาแค่นั้นเองครับที่แขวนสายสะพายให้นะครับข้างเดียวกันนะครับเป็นเหมือนกันทุกปืนนะครับสายสะพายเขาก็มีให้นะครับในชุดมีให้เลยมีกระสุนเจลให้ด้วย ก็เยอะอยู่นะครับสำหรับตรงนี้นะครับมีแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ 7.4 โวลต์ด้วยนะครับ 7.4 โวลต์นะครับใส่ด้านหลังนะครับทุกตัวทำเหมือนกันนะครับเปิดฝาสไลด์ลงมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ใส่ด้านหลังลงไปเป็น4 พินนะครับแบตเตอรี่4 พินเขี้ยวกับเขี้ยวนี่ตรงกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปแล้วเราก็ใส่แบตเตอรี่ลงไปในช่องข้างล่างนะครับ ใส่ลงไปก็กดให้จม dot มีให้นะครับซึ่ง dot ตัวเนี้ย ไม่พอใจก็ถอดได้ซื้ออุปกรณ์แต่งในร้านไปใส่ได้เพิ่มนะครับตัวนี้นะฮะแต่ว่า dot ตัวเนี้ยมันจะ ดูสวยงามดีนะครับแล้วก็เปิดจากท้ายนะครับเปิดเหมือนของแท้เลยนะครับไอ้รุ่นที่เราขายเนี่ยมันไม่ได้เปิดตรงนี้นะมันเปิดตรงนี้และที่มันเป็นขาล็อกนะครับคือรุ่นนี้ค่อนข้างดีเลยนะผมว่ามันสวยดีนะครับงานรายละเอียดตัว dot มันอะค่อนข้างจะสวยเปิดก็คือเปิดตรงท้าย ตรงนี้นี่เราจะเห็นเป็นแสงสีเขียวนะครับก็ติดไว้สวยงามนะครับไม่ได้มีอะไรหรอกเท่ๆดีนะครับ ไม่ชอบก็ถอดออกได้นะครับตัวนี้นะครับชุดรางของมันติดได้แค่รางบนอย่างเดียวนะครับเรามาดูสีอื่นกันบ้างนะครับตัวนี้ นี่ เป็นลายเหมือนกับลายตลกโจ๊กเกอร์นะครับผมมีรองเท้ามีหน้าโจ๊กเกอร์มีหัวกะโหลกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแต่โคตรเท่นะครับนี่สีมันจะออกโทนเหลืองๆครับผมนะฮะตัวปากกระบอกนะครับเขาจะมีตัวเหลี่ยมนะครับคือมันจะมีเหลี่ยมด้านบนกับเหลี่ยมด้านล่างเราต้องใส่ให้ตรงกับเหลี่ยมนะเหลี่ยมตรงเนี้ยเหลี่ยมด้านบนกับเหลี่ยมด้านล่างนะครับเราจะใส่ผิดด้านไม่ได้นะครับมัน จะบังคับให้ใส่ตรงๆแต่อันเนี้ย จะขึ้นบนก็ได้จะลงล่างก็ได้แต่โดยปกติแล้ว P90 จะลงล่างนะครับต่อไปสีดำครับก็ดำไปเลยนะครับนี่ดำปนกับสีน้ำเงินนะครับการทำงานก็เหมือนกันนะครับดำก็จะไม่มีลายอะไรหรอกครับก็จะเพียวๆอย่างนี้เลยนะครับก็ดูดีนะครับลายก็เป็นพลาสติกตัวพลาสติกของเขาเนี่ยเป็น ABS แต่ว่ามันมีลายสากนะครับคือมันไม่ได้เรียบมันไม่ได้เรียบแบบปึ๊บไปเลยมันมีผิวลายอ่ะเขาเรียกผิวเปลือกส้มเนี่ยผิวลายจับแล้วดูกระชับถนัดมือดีใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นพวกทำเป็นน็อตหลอกอะไรมาด้วยเจ๋งดีนะฮะสีขาวครับก็ขาวล้วนไปเลยครับผมนี่ขาวสนิทเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับมันก็จะดูออกแนวอวกาศหน่อยนะครับสำหรับสีนี้นะครับ P90 อัตราส่วน1:1ใช้ได้ครับนี่คือขนาดถือแล้วแบบ โอเคเลยนะครับแทบจะเหมือนกับปืนผู้ใหญ่เลยแค่เบากว่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับเล่นเด็กๆเนี่ยปลอดภัยใช้ได้ครับระยะยิงก็ใช้ได้เดี๋ยวมาทดสอบ FPS กันนะครับกระสุนเจลนะครับนำไปแช่ในถังน้ำนะครับที่มีขนาดใหญ่ถังสีนะครับประมาณ5ชั่วโมงหลังจากนั้นก็เอาเฉพาะ กระสุนที่จะเล่นนะครับตัวนี้สามารถซื้อเพิ่มได้ครับขวดใส่กระสุนเนี่ยเรามีขายนะครับมันก็ง่ายต่อการกรอกกระสุนลงไปนะครับเราก็เทให้เต็มเลยครับนี่อันนี้คือผมจะเปิดข้างหน้าไว้ด้วยนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ที่ว่าเนี่ย คือวิธีการก็คือเราดันไปข้างหน้าแล้วก็ดันลงนะครับเนี่ยเราเทลงไปลูกเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมันเป็นเหมือนกระสุนสำรองนะครับซึ่งใส่ได้เยอะมากโอ้โหเยอะกว่าปืนใหญ่อีก ตัวนี้นะครับมันจะเป็นระบบที่กระสุนเนี่ยลงจากข้างบนเหมือนไอ้พวกปืนที่แบบใส่ขวดอะลงจากข้างบนซึ่งมันจะไม่มีหรอกกระสุนติดอะไรพวกนี้ผมว่าแม่งเจ๋งตรงเนี้ยนะครับยังไงก็ยิงออกแน่ๆเพราะว่าลูกกระสุนมันไหลจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ลองยิงดูนะครับ ใช้ได้นะครับดูจากความแรงตรงนี้นะ เนี่ยเราเทมาหมดแล้วใช่ไหมครับ เราก็ เอาตัวเนี้ย ขึ้นมานะครับขึ้นมา นี่ เพื่อให้มันยิงได้อีกชุดหนึ่งถ้ามันยิงไม่ออกเนี่ยวิธีการก็คือแค่เขย่าเฉยๆนะครับเหมือนกับปืนเจลทั่วๆไปก็จับเนี้ยเขย่าแล้วก็ยิงต่อ ผมว่ามันถ้าเด็กเล่นนะโคตรมัน <laughs> ว่ามันยิงแบบโอ้โหไม่กว่าจะไปเติมอีกทีนึงอะผมว่า ยิงโดนกันก่อนนะครับนี่ยิงไปนานมากนะครับนี่คือยังเหลืออยู่ขนาดนี้เลยเพราะว่าชุดนี้มันหมดไปมันก็เหมือนกับคล้ายๆกับถ้าเทียบกับปืน M4A1 นะผมว่าต้องมีประมาณสัก7แม็กอะ7แม็กอะถึงจะเท่าไอ้นี่อันนี้ยิงไปเนี่ยยังแทบไม่ลดเลยนะกระสุนเนี่ยยิงต่อเนื่องไป เนี่ยครับ ลงไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนี่ยังเหลือเยอะอยู่เลยดูดิ <laughs> โหดจริงๆคือยิงไปสนุกแน่นอนรับรองได้นะครับวิ่งไล่ยิงกัน มันครับระยะประมาณนี้นะแบบเล่นเด็กเล่นกันนะพ่อเล่นกับลูกหรือว่าเล่นกันในครอบครัวเนี่ยโอ้โหระยะนี้คือมันปลอดภัยความแรงก็ได้ในระดับหนึ่งยิงก็ เจ็บๆนิดนึงนะครับนิดนึงนิดหน่อยนะครับเด็กทนได้นะครับเนี่ยแล้วก็กระสุน ไม่ต้องเติมบ่อยไม่ต้องถอดแม็กเปิดฝาเติมเข้าไป1แม็กเนี่ยผมว่าเกินครึ่งขวดนะครับอย่างนี้นะเกินครึ่งขวดแน่นอนเพราะโอ้โหมันจุได้เยอะจริงๆนะครับฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับตัว P90 ที่มีทั้งหมด4สีความแรงพอๆกันในทุกๆรุ่นนะครับตัวความสวยงามได้นะครับอัตราส่วนเป็น1:1นะครับมีสวิตช์เปิดปิดไกตรงนี้ด้วยนะครับนี่อันนี้คือ on นะครับนี่คือ off ถ้าเรามี off อยู่ตรงกลางเนี่ยคือมันจะ ไกล็อกนะครับผมถ้าเป็น on ปุ๊บนี่ไกมันจะกดลงได้เนี่ย นะฮะก็เป็นการยิงออกไปนะครับก็ใช้งานได้ง่ายสะดวก ไม่ต้องลูกเล่นเยอะ ใส่ยิงใส่ยิงอย่างเดียวนะครับไอ้ข้างบนเนี่ยผิวเรียบไอ้ข้างล่างเนี่ยผิวมันเป็นเปลือกส้มนะครับมันคนละอันกันนะไอ้ข้างบนตรงเนี้ยเนี่ยอย่างพวกเนี้ยผิวเรียบๆแต่ไอ้ข้างล่างเนี่ยผิวมันจะสักๆนะครับจับแล้วมันดู ถนัดมือนี่คือแบบอัตราส่วนนี่ใช่เลยจับนะครับผมใช่เลยนี่นะฮะ โอ้ Counter Strike สุดๆนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ